สวัสดีครับ ผมแพท พาวเวอร์แพท นะครับ ผมได้ดูคลิปนะครับที่อาจารย์ประสิทธิ์แล้วก็พี่ตูนนะครับ แนะนำเกี่ยวกับอาการของผู้ป่วยโรคหายากนะครับ หรือว่าโรค เอส เอ็ม เอ วันนี้ผมเองก็อยากจะมาลองนะครับ สัมผัสถึงความรู้สึกนะครับของผู้ป่วยโรคนี้ครับว่าเขาจะใช้ชีวิตลำบากกว่าเรายังไงบ้างนะครับ โดยการที่จะทำตามพี่ตูนเลยครับ ผมจะเอาปากกาเนี่ยนะฮะใช้ข้อมือหนีบภายในระยะเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วก็เขียนข้อความ hashtag rare and share ยากมากเลยนะครับ หมดเวลา โอ้โห นี่เป็นแค่ความลำบากขั้นแรกเท่านั้นนะครับ ที่เราได้สัมผัสถึงผู้ป่วยโรค เอส เอ็ม เอ นะครับ หรือว่าโรคหายากชนิดนี้ อยากจะฝากทุกคนนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วย โดยการโพสต์กิจกรรมของคุณนะครับ แล้วก็ติด แฮชแท็ก นะครับ Rare and Share เพื่อบอกพวกเขาว่าพวกเราเข้าใจและเป็นกำลังใจให้เขาเสมอครับ